สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง One Life Channel ช่องดีมีสาระ เรตติ้งยอดฮิตติดลมตด ก่อนอื่นเลยขอความอนุเคราะห์กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ได้ทำคลิปดีๆ ออกมาให้ได้รับชมกันอย่างต่อเนื่องหน่อยนะครับผม บางคลิปเนื้อหาอาจติดเรทไปหน่อย โปรดใช้จักรยานในการรับชมรับฟังกันนะครับ ขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีบริษัท COMWORK จำกัด ร้าน COMWORK Shop ขายอะไหล่คอมพิวเตอร์ อุปกรณ์ IT มากมาย สั่งซื้อสินค้า IT ได้ที่ตามลิงก์ใต้คำอธิบาย สายเกมสายกราฟิกไม่ควรพลาด หรือโรงงานบริษัทที่ใช้งานระบบเซิร์ฟเวอร์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ก็เหมาะเป็นอย่างยิ่ง
สวัสดีครับ จะพามาดูความขยันของระบบ เอ ไอ นะฮะ จะขยันยังไงนะฮะ ตามรูปเลยนะครับผม ตามภาพเลยนะครับ ก็คือผมคุมวูฟแฮมตันนะครับ ในบอลถ้วยอ่า ลีกคัพรอบแรกนะ เจอเชลแนม แล้ววูฟของผมเนี่ย ก็ใส่เสื้อสีส้มนะฮะ เป็นทีมเหย้านะฮะ ส่วนทีมเยือนเชลแนมเนี่ย ก็ใส่เสื้อสีส้มเป็นทีมเยือนของเชลแนมนะฮะ จริงๆอ่ะเชลแนมอ่ะ อ่าใส่เสื้อสีแดงนะครับ แต่ระบบ เอ ไอ ขยันเกินไปนะ จัดใส่ ให้เป็นสีทีมเยือนนะ เพราะว่าเชลแนมมาเยือนผมนะ <laughs> ก็เลยสีชนกันนะครับ โอ้โห แทนที่จะ ให้เชลแนมใส่ทีมเหย้าไปเลยจบๆไปสีจะได้ตัดกันนะฮะ ลองนึกสภาพนะครับ อ่าถ้าในโลกความจริงนี่ สีเหมือนกัน ทุกตัวในสนามส่งกันมั่วซั่วเลย <laughs> โอ้โห โอ้โหนี่เวลาตอนผมเล่นเนี่ยผมก็รู้เนี่ยอ้าวใครยิงวะ ทีมไหนยิงวะอ้าวใครโดนเหลืองวะ ทีมเราหรือเปล่าวะ <laughs> อะไรอย่างเงี้ย โอ้โหลุ้นตลอด เก้าสิบ นาที อือหือ นี่ก็คือความขยัน แบบผิดๆของระบบ เอ ไอ นะ จริงๆแล้วเชลแนมควรจะใส่เสื้อทีมเหย้าเป็นสีแดงนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูเชลแนมนะ อ่า ทีมเยือนนะฮะเนี่ยนะ เนี่ยนะเชลแนมเยือนนะฮะเยือนปีเตอร์โบโลนะฮะ ปีเตอร์โบโลก็ไปใส่สีน้ำเงินปกตินะเชลแนมก็ไปเยือนก็ใส่สีแดงครับทีมเสื้อเหย้าปกติไม่ใส่ไม่ใส่เสื้อสีส้มนะ แต่พอมาเจอผมนี่ กลับดันใส่เสื้อสีส้มนะโอ้ เอ ไอ ก็แปลกจริงนะ แม่ แล้วมาดูบูมนะครับ บูมนี่ ตอนไปเยือนเดี๋ยวไปดูทีมเยือนซิ นี่ก็ใส่เสื้อสีขาวนะฮะไม่ใส่เสื้อสี ไม่ใส่เสื้อสีส้มนะครับ ก็ไม่ตัดกันนะครับ แม่แต่บาง บางทีไปเยือนก็ใส่เสื้อสีส้มนะฮะนี่นะฮะไปเยือนก็ใส่เสื้อสีส้มนะเพราะว่า จะได้ตัดกับสีเหลืองของวัตฟอร์ดหรือเปล่าไม่แน่ใจนะฮะถ้าใส่เสื้อสีขาวอาจจะ กลืนกับสีเหลืองเกินไปหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะฮะ ระบบ เอ ไอ นี่ก็แปลกจริงนะขยันเกินไปนะก็ เก็บไว้ record เอาไว้นะเวลาเจออะไรแปลกๆนะครับก็ ผมก็จะมัก record เอาไว้เรื่อยๆนะฮะจริงๆมีเรื่องราว แปลกๆเยอะแยะนะฮะลองไล่ดูนะผมเก็บสถิติไว้แล้วว่ามีเรื่องอะไรบ้างนะรวมถึง การแนะนำวิธีการเล่นหรือวิธีแก้ไข อะไรต่างๆมากมายอยู่ใน playlist Championship Manager หมดแล้วนะครับรวมถึง การแนะนำนักเตะนะที่ แนะนำเรื่อยๆนะฮะมีอยู่เรื่อยๆนะฮะ ทั้งนักเตะที่คุ้นเคยแล้วก็นักเตะที่ไม่รู้จักนะครับ ก็ลองลองไล่ดูนะครับก็ขอบคุณที่ติดตามนะฝากแล้วกดแชร์ฝากกด subscribe กันด้วยนะครับ อ่ารอบหน้าจะมีอะไร แนะนำอีกฝากติดตามด้วยนะครับมีนักเตะแนะนำแน่นอนนะครับก็ขอให้สนุกกันเล่นเกมนะครับสำหรับคลิปนี้ครับสวัสดีครับ